ใหญ่หลวงที่เฝ้าหวงหวงลูกแต่หลังเมื่อยอย่างนอนเปเลแม่เราเฝ้าโอละเหลอมลูกน้อยนอนเปเลไม่ห่างอันเฮ้ไปจนกลายเมื่อเล็กจนโต จากรักลูกปากดวงใจเติบโตเล็กจนใหญ่นี่และนาะ,ะไรไม่ใช่ใดนะาเพราะข้าน้ำนมควรคิดพินิษให้ดีด้าน้ำนม,มแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม ในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกินข้าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟังแต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนัากว่าแผ่นดินบัวเรียนผ้าพเพียนจนสิน้นหยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทดไม่สิน้นพระคุณแม่เออ ควรคิดพินิษฐ์ให้ดีข้าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสมโอว่าแม่จ้าลูกคิดถึงข้าน้ำนมเลือนในโอปะสมกลั่นเป็นน้ำนมให นให้ลูกฟังแต่เมื่อหลังเรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดินบัวเรียนภาาเพียนจนสิ้นหยดหนึ่งน้ำ